เมืองตรังเล่นดีมากครับ
ใช่ใช่
เอ้า
ฮะ
อะไรอะอะไรอะ
เอ้ยทำไมหลุดอ่ะ
แข่งวันไหนต่อครับวันเสาร์ครับผม
พี่โบ๊ท
ตาก็แป๊บเดียว
มา
มารามันด้วยครับอ๋อยะลายะลา
ลา
ผ่านแล้วพี่โบ๊ทผ่านแล้ว
วันนี้แม่เจรีชวนไปกินข้าวที่บ้านครับใช่ครับใช่ครับไปกินข้าวที่บ้านกันครับก็เดี๋ยวครับ
ผ่านรามันแล้ว วันนี้พี่โบ๊ทไม่เต้นหรออ่าเดี๋ยวเต้นกับป๊าป๊า
อ่าอ่าอ่ามามามาอ่าอ่าเร็ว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 
เร็วๆป๊าป๊าเร็วๆเร็ว รีบๆอะไรไม่ได้มาแล้วโอ้รีบโบ๊ทมึงเต้นบางมึงเต้นบางๆก็ได้
เร็วเร็วเร็วน้องขออ่า อ่าเร็ว อ่าอ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
เร็ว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 
เร็วเร็ว
รีบรีบมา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 ไม่ได้แฟน
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ตายเลย
แฟนโอ้
เอา ถ้าประธานประธานเต้นด้วยผมเต้นด้วยเอ้าอ่า
อ่าไม่เกี่ยวอะไรกับกูอ่ะมามามา
อ่าอ่า
อ่าทำกันอ่ะ
วิ่งอะไรพี่
อ่ะ
มามามาพี่พินมาเร็ว พี่พินมา มาพี่พินมา
อ่ะกูอัดวิดีโอละกูอัดวิดีโอละ
เดี๋ยวพี่ขอขอกล้องหลังนะครับอ่ะ อ่ะเต้เต้เต้อ่ะ
เฮ้ยข่าวคนนึงข่าวคนนึงเร็ว
อ่าโอเคเอามา
เออไปไปนั่งนู้นไปนั่งข้างๆ
เซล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 ก่อนเซลก่อน
เอาคุณ ไม่ต่อไม่มีใครเต้น
โอ้คุยกันต่อไม่มีคุยกันต่อ ไปกันต่อ
เธอมันไม่กล้า
ใครอยากมานารานะครับ
พรุ่งนี้จะ
ทักหาเฟซพี่ฟาเลยนะครับ มาเที่ยว
มีมีแอปแบบบีบ พอพอถ่ายกับโบ๊ทนี่รู้สึกรู้สึกทำไมเราตัวเราใหญ่กว่ามากเลยอ่ะ
หล่อตามวัยครับบอสอายุสักอายุยี่สิบเก้าเอง
ใช่ยี่สิบเก้า
บอสฟานอายุยี่สิบเก้าเองครับ
พี่บี้อยู่ไหน อยู่บ้านมั้งครับ
ทุ่มหนึ่งละ ไปจะกลับไปทำงานต่อ โบ๊ทสูงสูงสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วผม
ร้อยเจ็ดสิบแปด
ตอนนี้อยู่ดาราใช่
พี่ปิ้นมีเมียยังเขาถาม
พี่ปิ้นมีเมียยังเขาถาม
เมียหนึ่งลูกสองครับ
เมียหนึ่งลูกสอง
พี่ปิ้นเมียกี่คนเขาเขาถาม
เมียกี่คน พี่ถามจริง
ไม่เชื่อว่ามีคนถาม
จริงจริงถามจริง
แต่เขาไม่นานแล้วพี่คนดูเยอะ
อยากไปแต่ไม่มี
นี่นี่เขาถามว่าคนยะลาเอาเปล่า
พี่ฟานเอาไหมพี่
ไม่ถือว่า อ่า
ไม่เอาครับคือคนยะลาอย่างเดียวอะ
ไม่ไม่ไม่เราเราเรารับรับหมด
รับหมดรับมาพิจารณาก่อน
ขอแค่ให้โบ๊ทชอบ
อ๋อวันนี้ไปคาราโอเกะใช่ไหมพี่ฟาน
ให้โบ๊ทหาให้โบ๊ทหา อยากได้เสื้อเนี่ยเสื้อตอนนี้ครับขายเท่าไหร่นะหกร้อยเก้าสิบ
อ่ะ อ่ะ
หกร้อยเก้าสิบครับ
ประมูล
ประมูล
ถอดตอนนี้เลย
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่พร้อม นัดหน้าต้องยิง
เมื่อวาน นาราหนาว
นี่แชร์แชร์แชร์ได้ไหมนี่
ตอนนี้นาราก็ยังหนาวอีกครับเขาถามว่านาราหนาวไหมตอนนี้หนาว
แชร์แชร์ได้ หนาวครับ
สกอร์หน้าตอนนี้ยังหนาวอยู่
ตอนนี้ อยู่อยู่นาราตรงไหนครับ
ร้านโกปิ้นนะครับร้านที่ไม่ค่อยมีคนนะครับ ที่แบบร้านโล่งๆแบบ ที่ไม่ไม่มีใครที่ไม่มีใครจอดรถอ่ะ
ใช่ไม่มีเลยไม่มีจริง
ใช่แบบโล่งเลยอ่ะ ตรงบายพาสอะครับที่แบบโล่งๆไม่ค่อยมีคนนะครับ
เอฟซีจากสปป.ลาวค่ะ
โอ้ขอบคุณครับผม
ของการเกรดเอใช่ครับเกรดเอแน่นอนครับ แต่ว่าเรายังบอกไม่ได้ว่าเป็นใครเพราะว่าอาจจะกระทบกับทีมเก่าเขาอยู่ รอให้ให้จบเลขก่อนแล้วถึงประกาศได้ครับ
แต่ผมบอกเลยนะว่าเบอร์สิบเอ็ดจะไม่มีใครมาแย่งแล้ว
ใช่ครับ
พอเขายืนหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่
เปิดประมูลได้ไหมครับ
ตอนนี้ลุ้นส่งขา
เปิดประมูลเหรอ
เสื้อเสื้อไหนครับ
ไปประมูลแล้วก็ส่งทีหลังไง
อ่า
ไม่ได้พี่ยังไม่พร้อม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ยังไม่ต้องถอดหมายถึงว่าก็ส่งถอดส่งไปรษณีย์
ก็ รอเอาไปเอาที่บ้านไหมขายที่บ้านดีกว่าไหม หล่อจนใจเจ็บพี่โบ๊ทหล่อมากเดี๋ยวไปหาพี่โบ๊ท
เดี๋ยวไปหาพี่โบ๊ท
กลับเลยได้ไหมอะ
พี่โบ๊ทหล่อ
บ้องเปียกมาไหมครับ
อันนี้เรายัง
แล้วยังบอกไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้
อยู่ในขั้นตอนการเจรจาครับ บนเล่นไหมครับเลขสองอ่าเลขหนึ่งก็เล่นแล้วครับ
เอ่อเลขสองโบ๊ทก็อยู่ครับอยู่สามปีครับ
หนาวนาราหนาวอยู่แล้วตอนนี้หนาวอยู่ครับ
ผมรอถือถ้วยจานอ่ะถ้วยจานทีสามกับนาราแล้ว
ตอนนี้เรียลไทม์นาราอยู่อันดับหนึ่งครับ
อันดับหนึ่งครับ ยังไม่กลับอีกเหรอ
เบอร์สิบเอ็ดที่จริงใจ อยู่แถวไหนเดี๋ยวไปหา
หยุดหล่อที่ครับ
แถว แถวรู้สึกเอ๊ะ
บายพาส
ไม่หรอก
เส้นไฟพาสครับมามาได้เลย
อยู่ทีมไหนครับนี่ครับ แมนซิตี้
ฮะ
ปัตตานีเอฟซีไม่ใช่อะไรอะไร
ปัตตานี
อะไร
แต่เมื่อวานสนุกนะสนุก
เป็นเกมมันเป็นเกมมันเป็นเกมแบบห้าดาวใช่ไหม
มัวสนุก ใช่ ผมผมไปด่าเขาด้วย
ดาวทำไม
เว้ยผมไปชวนเขากินผลไม้ตอนนี้ลูกลูกแบโจอ่ะ
อ๋อ สินสอด สินสอดเท่าไหร่เขาถาม ถ้าเขาจะขอบ
ห้าห้าสิบแบบพี่
ห้าสิบห้าสิบบาท
ห้าสิบล้าน
บุกแกเลยไอจีไอจี
ควรสามร้อยอันนี้คือไอจีเหรอ
ใช่
ใช่
อ๋อ หนูเพิ่งผ่านร้านเมื่อช่วงบ่ายใช่ไหมครับร้านแบบมีคนไหมฮะเอาเอาความจริง
บอสฟานเหมาร้านไงไม่ก็เลยไม่มีคน
ไม่มี
ไม่มีไม่มีคนเลยร้านนี้
ฤดูกาลหน้า
คือที่เห็นคือพวกเรากันเองอ่ะ
ใช่ ฤดูกาลหน้าขึ้นทีสองแน่
พยายามครับ รู้สมรักหน้าตาดีทุกคนใช่ครับ นี่
คือท่าพ่อใช่ไหม
ล่ารีสอง
อ่ามีเขาถามว่า F เนี่ยอธิบายหน่อยครับ เอ็ม ดี เอ็ม คืออะไรครับอธิบายให้
ไม่ดีไม่ได้ครับ
ไม่ดีไม่ได้
เพราะ
เพราะไม่ได้โม้
เนี่ย ส่งต่อ
โดนปรับกี่บาท
โดนปรับกี่บาท
โดนปรับยังสมาคมยังไม่ระบุครับ
ยังไม่สรุป
แต่ว่าโดนปรับแน่
แต่แต่เราก่อน
ใช่ครับโดนแน่โดนแน่
โดนแน่
ร้านโล่งใช่ครับร้านโล่งเลยครับ
ถ้าเทียบกับบาร์บีโนคือแบบเทียบไม่ติดเลยใช่ไหมพี่
อยากดูพี่ปิ้นเต้นครับอ่ะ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 นี่เมนนี่อยากดูพี่ปิ้นเต้นครับอันนี้จริง
อย่ามาเทียบดีกว่า อ่าอยากดูนี่ไงนี่ไง
อ่า
อยากได้เสื้อบอลนาราเบอร์หนึ่งเบอร์สิบเอ็ดซื้อสั่งมาเลยครับ
ทางเพจรันนาราได้เลยนะครับ
เอฟ ซี หัวสามร้อย
กำลังใจให้ครับผมครับควรสามร้อยครับควรตอนนี้น่าจะยังไม่ตื่นเมาอยู่ <laughs>
มาแล้วไม่ทันเลย
ใครอ่ะ
แป๊บนึงอะ
เอฟ ซี มาทัน
ไม่ทายที่นี่ทายที่
แป๊บนึงแป๊บนึงให้แป๊บนึงดิ
ทำขึ้นทีสองต้อง
มาไลฟ์สดเลยเด้มาไลฟ์สดเลย
อันดับเท่าไหร่
รู้รู้จักพี่ ใจของนักสู้
คืนนี้พี่ว่าแมนยูชนะไหมชนะแน่นอนครับ
ใช่ครับ
เพราะเป็นโค้ชใหม่ใช่ไหม
ใช่
เออเราขี่กันเขาแพ้แล้วเมื่อคืนอ่ะ
แมนซิตี้ สองหนึ่ง บอร์นมัธ
ขอบคุณที่มาไลฟ์ ที่โบ๊ทติดตามกลับหน่อยครับ
ทำไมโดนปรับครับพี่ฟาน
อ่าเพราะว่าผู้ชมเกินความจุครับแล้วก็
ลี่ เอ๋ด้วยก็จะได้ ได้จ่วง
แฟนบอลขึ้นอัศจรรย์ที่ยังสร้างไม่เสร็จ
นี่ง่าย
คือเราสร้างสนามที่ใหญ่กว่าบุรีรัมย์ใช่ไหมพี่
เรียกไม่ได้หรอกแต่เราก็ใกล้ๆ
สนามซ้อมของบุรีรัมย์ใหญ่กว่าสนามซ้อมบุรีรัมย์ เบอร์สิบเอ็ดเราทุกคนใช่ครับ โดนปรับครับ
วิทยาลัยสินี่วิทยาลัยสินี่เยอะเออ
อ่าเดี๋ยว
ไว้สินี่แบบวิทยาลัยสินี่
ยืมตัวดาวรุ่งบุรีรัมย์สักคนครับบอสฟาน
ช่วยติดต่อให้หน่อย
ผมนะผมรู้จักดาวรุ่งบุรีรัมย์
พี่โบ๊ทชื่ออะไรชื่อภูวรักษ์ ครับ
บัวรัตน์คำสิงห์
อยากได้เสื้อพี่โบ๊ทซื้อที่ไหนอ่าสั่งเสื้อตัวนี้ใช่ไหมฮะสั่งที่ at mdm
ดอทไม่ได้โมครับ
ไม่ได้ ไม่ใช่แอดไลน์อ่ะเขาจะสั่งเสื้อตัวเนี้ย
ใช่ใช่ M D S M D M จุดไม่ได้โม
โอ้ทำไมยาวจังอ่ะ
ไม่ได้โมภาษาอังกฤษ ผมก็ไม่รู้เบสเป็นคนตั้ง
โอ้โหพี่จะสั่งยังต้อง
ไปกลับบ้านไปเราไปได้กลับทำงาน
ยังต้องอันนั้นอ่ะ
อนาคตจะมีสนามใหญ่ไหมครับ
อ่าอนาคตมีมีครับ
ลี่ลี่
ถ้ามีตังค์นะครับ
ลี่บูดอกตัวมามุง
รอก่อน ถ้าพี่โบ๊ทอ่านหนูจะไปโรงเรียนพรุ่งนี้
ครับ
ถ้าพี่โบ๊ทอ่าน
ไปเรียนด้วยเราต้องมีการศึกษา
ขนาดโบ๊ทยัง
เรียนเลย
เออยังเรียน
โอ้
เออ
เลย
โห
เรียนกรุงเทพยังอยู่นาราอยู่เลยครับตอนนี้
อย่าตามโก๊ะพี่เถอะ
อยากไปนาราแต่ไม่มีเงินซื้อตั๋ว
เออก็
โบทดูเขารอจะถ่ายรูป
อาไทยนี่ได้
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไทยนี่ไทยนี่
อ่า
อ่ามาเลยมาเลย
เดี๋ยวรอโบ๊ท
เดี๋ยวเรา
อ่าพี่ฟานคุยพี่ฟานคุย
เราจะให้
ครับสวัสดีครับ
ครับ
คุยแทนโบ๊ท เข้า TikTok เอสตะก้าใช่ครับ เอ็ม ดี เอ็ม
ใช่ใน TikTok TikTok เบสก็มีครับ
at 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 เอ็ม ดี เอ็ม จุด
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้ M A I
โอ้โหนี่พี่ฟานช่วยขาย
D
A I
ของด้วย
A I M O ครับ
M O อ่า
อ่า
at นะครับ
หาที่ไหนอ่ะประธานช่วยขายเสื้อให้
อยากให้โบ๊ทเล่นนาราตลอดทั้งปีใช่ครับต้องบอกเขาเลยครับเขาบอกแม่เรา
ไปนะที่รีบกลับ
บอกแม่ครับบอกแม่ผมยังไงก็ได้
บอกแม่ เต้นหน่อยน้องโบ๊ท
ไปเราไปอยู่
เต้นหน่อยน้องโบ๊ท
เต้นหน่อยพี่ปาน ไม่ได้ลองโพสนะเนี่ย
ไม่อยากให้ให้โบ๊ทเต้นไง
คือเขาพิมพ์พี่ปานนะพี่
เดี๋ยว
อ่าทุ่มหนึ่งลงไลฟ์
เขาน่าจะตาไม่ค่อยดี
อ่าอีกหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีลงไลฟ์
พรุ่งนี้ยอมโดดเรียนเพื่อดูพี่
เฮ้ยอย่าเลยไม่ดีไม่ดี
<laughs> อย่าครับเรียนเรียนก่อนดีกว่าเลิกเรียนได้ครับ
อ่าเลิกเรียน
บอสเปาบอสฟารีวิวน้องโบ๊ทหน่อยครับอยู่นาราเป็นไงบ้างโอ้แกซนครับอ่าลองเขาถามว่าให้รีวิวการอยู่นาราหน่อย
น้องซนนะ
รู้สึกเป็นไงบ้าง
คือบอร์ดบริหารพาไปเที่ยวทุกวันเลยพี่
อะไรนะ
บอร์ดบริหารพาไปเที่ยวทุกวันเลย
เที่ยวแบบไหนโบ๊ทเที่ยวแบบไหนโบ๊ท
หัวแตกหัวเนี่ยอย่างเงี้ยหัวแตก
แตกอ่ะ
โบ๊ทเที่ยวแบบไหนเที่ยวแบบไหน
อ๋อ
เที่ยวทะเล
เที่ยวทะเลอ่า
อ๋อทะเลนั่งชิลอะไรอย่างนี้
ส่วนมากก็โบ๊ทก็จะมาอยู่
ใช่
เวลาเรามีประชุมอะไรกันนะครับโบ๊ทอะไรก็จะมากันที่ร้านโกปิ้นเพราะว่ามันสะดวกสบายดีส่วนตัว มันไม่ค่อยมีลูกค้าไงไม่มีคน
อ่
แล้ว
ใช่เวลา
า
นาราเป็นไงบ้างโบ๊ท
เวลานั่งอะไรก็สบาย
นาราน่ากลัวไหม
ตอนนี้บอสฟานมีมีมีหมู่บ้านครับ
ไม่น่ากลัวไม่น่า
อ่า
ขายหมู่บ้านอยู่ครับชื่อ
ครับขายอยู่ครับ
เอาครับ
โครงการมาก็จะสองปีแล้วเพิ่งขายได้แค่หลังเดียวครับ
แต่แต่บ้านก็ renovate อยู่เหมือนเดิมตลอดครับชื่อหมู่บ้าน
ลาวาลานี่
ลาว่าอาฟานกรุ๊ปครับ
อ๋อคือจะให้ผมไปอยู่ใช่ไหม
ถ้าเซ็นสัญญายาวก็ให้อยู่เลย
พี่ไปอยู่เออ
ให้อยู่กับให้อยู่กับพี่เบส
อยู่กับพี่เบส
ใช่
แข่งรอบหน้าพี่เบสจะมาไม่น่ามาครับ
บอลพี่ดูได้ที่ไหนบ้างครับดูในไลฟ์สดครับ หรือไม่ก็มาดูที่สนาม
ถ้าให้ดี อ่า
ราชวินิตบางแก้วแพ้ใช่ครับ
นี่อีกพี่อีกลาสันหลนเข้ามาดู อีกลาสันหลน
อ่า
อ๋ออีกแล้วตอนนี้ใช่ไหม อ่าอยู่ประจวบตอนนี้ อยากกลับใต้ก็บอกนะครับ
มันเลย มันนะ
คัดคัดสันหน
มนชิดมานาราไหมมนชิดมาปัตตานีครับ
อ๋อ
จริงๆเอาใครมาตอนเนี้ยก็
สู้
หัวรักคำสิ
สิ โอเคมันจะไลฟ์แล้ว
ไม่อยากไม่อยากให้ลงไลฟ์เลยก็บอก
ครับผม ไม่อยากลงไลฟ์แต่เราก็ต้องไปนะครับ
เออเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ต่อครับมาไลฟ์ต่อ
พี่ ผมบอกเป็นภาษาไทยพี่บอกเป็นมาลายูนะ
อ่า
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ
อ่า hari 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 ini
อ่าพวกผมโบ๊ทและบอสปาน
อ่า โบ๊ท dengan Afan
อ่าขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
kita uh, juk sekat ni dulu sebab kelas dah.
อ่าตีตีมอกาเซ่ครับ
Terima kasih banyak.
ไม่พี่พูดไทยดิผมพูดมาลายูพี่
Assalamualaikum.